รอเดี๋ยว
อะไร
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดี เธอมีอะไรฮะ
ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะล่ะ
อะไร
เราจะเข้าไปได้ยังไงล่ะ
อะไรเหรอ
ฉันหมายถึงคุณจะเดินตามฉันหรือจะให้ฉันเดินตามคุณถ้าให้ฉันเดินก่อนคนจะว่าคุณกลัวภรรยาแต่ถ้าคุณเดินก่อนแล้วฉันตามคนก็จะหาว่าคุณทำกับฉันเหมือนทาส มันก็เป็นกฎทั้งสองข้อ
ทำไมเธอถึงต้องคิดอะไรเยอะแบบนี้ด้วยล่ะก็แค่มากับฉันน่ะ
ไปพร้อมกันเหรอ ได้ค่ะบอส
อะไร ไปนั่งมุมนู้นสิอยู่ทั้งวันแหละ
แล้วงานฉันล่ะ
นั่นแหละงานของเธอเนี่ยไปนั่งตรงนู้นไปไปเลย
เออเดี๋ยวค่ะ
ครับ
เอามาตรงนี้เลย
ได้ครับคุณนาย
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งเออเดี๋ยวฉันรินเองค่ะคุณออกไปเถอะ ถ้าคุณพาฉันมาที่นี่คุณก็จะเห็นฉันทั้งวันนั่งอยู่นี่ล่ะ ฉันจะทำภาพระหว่างเราให้ชัดเจนให้คนอื่นได้รู้กันไปให้ทั่วเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรได้บ้าง ฉันมันขี้เบื่อซะด้วย
เห็นนี่
เออถ้าอย่างนั้นฉันรินใช้คุณจะดีกว่าไหมฮะ ชาค่ะ
ชานี่มันหวานไปหน่อยฉันไม่ชอบกิน
ค่ะ นี่ค่ะ
ชานี่ก็ขมไปหน่อย ทำบ้าอะไรเนี่ย นี่เป็นโต๊ะทำงานของ นี่เป็นที่ทำงานฉันนะไม่ใช่ห้องของเธอ เฮ้ย นี่มัน เอกสารสำคัญของฉันเลยนะ
ขอโทษค่ะ
ทำแล้วเธอได้ยังไงเนี่ยชาของเธอ กลับไปนั่งที่เลย พอแค่นี้ละ กลับไปนั่งมุมนั้น
แต่ชานี่อร่อยมากเลยนะคะ
ฉันไม่อยากกินแล้ว
แต่นี่
ก็บอกเลยไงว่าฉันไม่อยากกินอีกแล้วไม่เข้าใจหรือไง กลับไปนั่งมุมนั้น เฮ้ย โอ้ย
ขอโทษค่ะ
อะไรอีกเนี่ย
ฉันบอกคุณแล้วนี่ว่าฉันน่ะเป็นคนขี้เบื่อต้องมีอะไรให้ฉันทำบ้าง ฉันจะไม่กวนคุณถ้าคุณให้ฉันทำอะไรซะบ้างฉันไม่เคยเจอออฟฟิศที่ใหญ่แบบนี้มาก่อนงั้นฉันขอเดินดูได้ไหม
อะไรกันที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะจะออกไปดูอะไร นั่งเงียบๆตรงนี้ล่ะ
ฉันจะทำให้คุณรำคาญเปล่าๆเออคุณก็ไม่เป็นอันทำงานด้วยทำไมไม่ให้ฉันออกไปเดินดูล่ะ
ตามใจ
นี่คุณนายสั่งให้เราทำแบบนี้ แต่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไปทำไม เดี๋ยวนะ
ฉันไม่ได้บอกเลยว่าฉันได้ยินคนที่ออฟฟิศพูดเรื่องไฟไหม้
ใช่แล้ว
คนที่พูดก็คือคุณเสขอน่ะ
เขาก็ใช้ริงโทนเหมือนกันเท่านั้นแหละเธอมีหลักฐานหรือเปล่า ถ้ามีก็เอาออกมาสิ
คุณเทวีครับ